ที่บริษัท พี แอนด์ จี อี พี จำกัดหมู่ สอง ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชา ชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวประท้วงร้องเรียนเรื่องกลิ่นเหม็นจากกระบวนการผลิตเม็ดพลาสติกของบริษัท ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กและผู้สูงอายุ โดยเฉพาะอาการในระบบทางเดินหายใจ นายอาคมเจตพันเฉลิมชัยโชค นายกเทศมนตรีนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ลงพื้นที่เจรจากับเจ้าของโรงงาน และผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่ รวมถึงปลัดอำเภอศรีราชา และกำนันตำบลเขาคันทรง ซึ่งทางนายกเทศมนตรีสั่งการให้โรงงานหยุดดำเนินการชั่วคราว ตามพระราชบัญญัติสาธารณสุข เพื่อปรับปรุงกระบวนการผลิตไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนประชาชนในพื้นที่กว่า ห้าสิบ หลังคาเรือน โดยทางโรงงานก็ยอมปิดเพื่อปรับปรุง และประชาชนได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินการในครั้งนี้ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไป
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb